ดอยรีวิวเกมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Five Nights at Freddy's 3 กันนะครับ
วิน 1.0
คราวที่เราพูด V10 พอดีตอนขัดข้องทางเทคนิคมันมีปัญหานิดนึงครับ
Hello. ตอนนี้พี่ผมบอกว่าคนเรียกวันนี้มองอย่างนี้มันจะบอกว่ามันหาเรื่อง Hello. มันมาห้อง 9
เก่าจัง
ตอนนี้เราห้ามให้มันไปห้อง 1ให้ได้ น่ะหายไปอีกแล้วมองหน้าหาเรื่อง
ว้าวแฟนที่สตี้ตกใจเลยเฮ้ยปวดหัวเลย อย่าบอกนะว่ามีอีกชุด
มีอีกชุดครับ
อย่าบอกนะ อย่านะ น่า
ดื้อจะชัดเลย Hello.
เฮ้ย นี่มันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ห้อง9ลากมาห้อง10
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามัน มุดท่อ
ต้องรีบไปปิดท่อก่อน
โอ้มัน error ทั้งสองอย่าง
ใช่แล้วครับ ตอนนี้มันกำลังจะมุดท่ออยู่ครับผม
วางระเบิดได้
เร็วเร็วเร็ว โอ้โห
โอ้
มาแล้ว เอ้ยมุดท่อไปแล้ว
โอ้
ไอตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ
Phantom Balloon Boy ครับ
บอลลูนบอยนี่แม่งชอบมา มันมุดท่อแล้วแน่นอน ดูท่อเลย ตายเลย โทรศัพท์มาแต่ว่าภาพยังไม่มาคิดดูดิ
นิ่มนุ่มยิบ
Of the spring locks inside the
อะไร เนี่ย
อ๋อมันอยู่ห้อง
store.
5 นะครับ
Do not touch the spring locks at any time.
มัน อยู่ห้องนี้อยู่ตรงนี้นี่หว่า
Do not breathe on the spring locks,
แล้วลากไปไหนอะ
ต้องเรียก
หกหกหก
6 ครับ
as moisture
เรียก
6
may loosen them and cause them to break loose.
ไปหก
In case that the spring locks come loose
เรียกไป
แล้ว
while you are
หก
ก็7 7 8 9
wearing a suit, please try to maneuver away from
อ่ะแล้วมันไปไหนแล้ว
10มันอยู่
populated areas before bleeding out,
แถวๆนั้นแหละครับ
as to not ruin the customer experience.
เฮ้อ
ไป
As always, if there is ever an emergency,
พามัน ไป7 เลยครับ
Hello.
please go to the designated safe room. Every location is built with one extra
ไหนอ่ะ
8ครับ 8 8 8
room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security.
มัน เห็นไอ้ขีดอยู่ตรงนู้นครับ โอเคครับเรียกมันมาแล้วครับ
This
ไปเลย
อยู่ตรงนั้นนะครับ
ปิดห้องปิด
เฮ้ย
เราบอก
error error ระบบ error
เอาระบบเลยอีกโถชีวิต reboot all reboot all
ให้ตายเถิดดาวิน
ไป
เร็วๆมันอยู่ห้องไหนแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้น่าเบื่อ
มันน่าเบื่อมากเลยนะครับ
ไอ้แฟนทอมบอลลูนบอยนี่ มาเพื่ออะไร
ดูแล้วนะครับ
หายไปแล้ว อ๋อ Hello.
ฮัลโหลมานี่เร็วตี 3แล้ว
ไม่เชื่อฮะ
ออดิโอเสีย
ไม่เสีย
นู่นน่ะ
เอ้า
สวยแล้วไง
งานจะเข้าแล้วครับ
โอ้น่าเบื่อ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมุดท่อแล้ว12
ไม่มี
3
มันก็
มันอยู่ห้อง8แล้วครับ ห้อง7ถึง8เนี่ยแหละครับ
6อ๋อ
มันอยู่ห้อง6มา 7เดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ไอเด็กดื้อนิสัยไม่ดี
เอา
โอ้ดูเสียงมาแล้วครับ Hello.
งานจะเข้าแล้วเร็วเร็ว
เข้าจริงๆแล้วล่ะครับ
เอ้ย
อย่าบอกนะว่ามุดท่อ มีเสียงตุบตุบที่ท่อไหม
ดูสิครับ ดู
ฟังเสียงที่ท่อ
ยังไม่มีเลยครับผมว่า
มันเออเลอร์เยอะจังเลย
เร็วเร็ว เอาไปไหนแล้ววะ5แน่เลย
ข้อ
2ล่ะ
4อะ
3
2
3หมูทอดเลยมั้ง
ใช่ได้ยินเสียงท่ออยู่กึกกึกอะ ไหนอะไม่เห็นมี
อ่า แสดงว่าเรากินซีฟู้ด
อ้าย
มาแล้ว
อ้าย
ผมมั่นใจ 1,000,000% ว่าโดนหลอกแน่คืนนี้ ซึ่งมันน่าเบื่อสุดๆเลยที่ว่าต้องมาเจอกับบอลลูนบอย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยเอาดิโอเสีย โอ้ชีวิต เอามาเลยกดเลยกดเลย
อ๋อ
มันไปมันขึ้นงั้นน่ะกดที่10เอาปิดไปละ ไปเร็วไอ้นั่นเอเลอร์
อ่าฮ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 ่าปิดกั้นไว้แล้ว อย่าคิดว่าจะไปไหนได้ เฮ้ย คิดว่าไปไหน
ใช่ ไม่คิดว่าจะไปไหนสักที
ไปตรงนี้
เอาเฮ้ยวิดีโอมา เออ ใช่กดไว้ก่อนเลยนะแล้วมันก็ไป
ใช่
เอ๊ะ
น่ะ แล้วเราก็รีบซ่อมด่วน
ใช่ มันมาเนี่ยเรารู้แล้วเนี่ยเราเล่นจนจำได้แล้วเนี่ยตายบ่อย
เอออยู่ห้อง10เนี่ยแหละ
เรียกมันมา เรียกมันมาห้อง10ดิ เอาเฮ้ยเมาส์หายไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ตะกี้มันอยู่ห้อง9
9เหรอ
เออแล้วมันไปห้อง8แล้วมั้ง
ห้องหก
7ไม่ อะไรมันจะไวขนาดนั้น
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
ไป4แล้ว
โอ้ยตายแล้วมันมา4แล้ว
ไอ้นี่มา ไอเป็ดหัวทองมา
แล้วมันก็จะมา3 2 1ใช่ไหม โก้โก้
มันอยู่2
3มาไหม
มามามา มามันเชื่อมันมองเลยเมื่อกี้
ใช่ลากไป4ลากไป4เออ
เฮ้ยมาด้วย
เฮ้ยเรียกไป5เร็ว ก่อนที่อันนี้เราจะหมด ตี 4แล้วเฮ้ยวิดีโอเร็วไป
ด่วนโอ้ไอหมีมา
หมีไม่หมีไม่หลอกหมีไม่หลอก 1
อย่าบอกนะว่า
ยังยื้อไว้ยื้อไว้
ห้องห้า
โอ้ปวดหัวแล้ว
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
พ่อล่ะ
ระบบจะ error แล้วครับระบบได้ error แล้ว
โอ้ตี 5แล้วด้วย เร็วต้องหามัน
โอ้ยอยู่นี่
เราลากไปห้อง3เร็ว มาแล้ววะมาแล้ววะ
ไม่มา
Audio error Audio error
เร็วเข้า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 เร็ว มันมาแล้ว
ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง ห้องสองห้องสอง
เย้ ดิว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  โอ้ผ่านได้ที4นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ขอจบคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ไหน